สวัสดีครับเด็กๆ พบกับพี่บอยอีกแล้วนะครับที่ช่อง Boythemath นะ วันนี้นะครับอยู่กับซีรีส์ใหม่นะตัวทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับของน้องๆชั้นม.2 นะ พี่บอยบอกเลยว่าทฤษฎีตัวนี้นะครับไม่ยากมากเนาะไม่ยากมาก พี่บอยว่าส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะพอรู้จักกันได้ยินกันมาบ้างแหละเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับเรื่องนี้ได้เรียนกันตั้งแต่ป.6 เลย พี่บอยเชื่อว่าน้องๆป.6 นะครับในอดีตนะ ที่เคยต้องสอบเข้าม.1 เนี่ยพี่บอยว่าต้องผ่านทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาแน่นอนนะครับ ซึ่งทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยมันก็คือทฤษฎีนะครับที่ว่าด้วยความสัมพันธ์นะครับระหว่างด้านทั้ง3ของสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเรียนกันเนาะว่าจะยากกันแค่ไหนเชียวนะครับ พี่ว่าขอโทษนิดนึงเนาะตัวพีทาโกรัสเนี่ยนะครับมันคือความสัมพันธ์นะฮะระหว่างด้านเนาะของสามเหลี่ยมมุมฉาก แสดงว่าอะไรครับถ้าเกิดน้องๆนะครับ เจอสามเหลี่ยมที่ไม่ใช่มุมฉาก ให้มาบอกก่อนนะถ้าเกิดเจอสามเหลี่ยมไม่ใช่มุมฉากไม่สามารถใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้นะครับ บางข้อเนี่ยไม่ได้ให้มาเป็นมุมฉากเนาะถ้าน้องๆอยากจะใช้ทฤษฎีตัวนี้ต้องสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมานะครับถึงจะใช้ตัวนี้ได้โอเคนะ ตามทันนะโอเคนะครับ พี่บอลขอเกริ่นนิดนึงแล้วกันนะครับตัวสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยของน้องๆม.2 เนี่ยแน่นอนว่าต้องเรียนตัวพีทาโกรัสแน่ๆนะครับ แต่เดี๋ยวพอน้องๆม.2 เนี่ยนะครับพอขึ้นม.3 ปุ๊บเนี่ยเรื่อง ตัวสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยครับจะเจออีกเนื้อหาหนึ่งเนาะก็คือเรื่องตรีโกณมิตินะครับม.3 ตรงนี้นะเดี๋ยวจะได้เจอกันทีนะซึ่งช่องพี่บอยนะครับมีสอนตัวตรีโกณมิติไว้บ้างแล้วเนาะเด็กๆสามารถเข้าไปเรียนได้เลยนะครับโอเค เรามาดูตัวสามเหลี่ยมมุมฉากนิดนึงก่อนเนาะเอาง่ายๆนะพี่บอยเริ่มแบบง่ายๆเลยเวลาเราพูดถึงอะไรก็ตามที่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ มันต้องมีมุมฉากอยู่ในรูปเด็กๆเห็นไหมนะครับที่พี่บอยป้ายสีไว้เนาะนี่คือมุมฉากนะครับแน่นอนว่ามุมฉากก็คือมุมเท่ากับเท่าไหร่ครับ90องศานั่นเอง เนาะ90องศา มุมที่เหลือพี่บอยไม่ได้สนใจนะครับว่ามันจะองศาเท่าไหร่เนาะ นะครับสองมุมที่เหลือตรงนี้นะ ยังไม่สนใจนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่น้องๆต้องรู้นะครับ3มุม นะครับหรือมุมภายในรูปสามเหลี่ยม3มุมเนี่ยครับต้องรวมกันได้เท่าไหร่ครับ มุมภายในสามเหลี่ยมนะต้องรวมกันได้180องศาเนาะ รวมกันได้นะครับ180องศา แต่นี่ยังไม่ได้เกี่ยวอะไรนะครับกับตัวทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนาะอันนี้พี่ปอพูดถึงคร่าวๆก่อน พี่ปอขอกลับมานะครับ ตัวที่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้นิดหนึ่งนะ เด็กๆจะเห็นนะครับพี่บอยมีแทนนะครับด้านไว้ เนาะมันจะมีด้าน A ด้าน B ด้าน C นะครับพี่บอยแนะนำอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะในทางคณิตศาสตร์นะครับ อันนี้ด้าน A นะ A นะ ปกติเนี่ยเขาจะใช้สัญลักษณ์ A ตรงนี้ ที่พี่บอยขีดสีแดงเนาะแต่เวลาเราเรียกมุม A เนี่ย นะฮะเขาจะนิยมนะครับใส่ที่ตำแหน่งนี้ครับ นะมุม A ใส่ที่ตำแหน่งนี้แสดงว่าอะไรครับ ด้านตรงข้ามมุม A เนี่ยเขาจะใช้สัญลักษณ์ A เล็ก เนาะ A พิมพ์เล็ก นะแน่นอนว่าถ้าตรงนี้พี่บอยใส่ B เล็กแสดงว่าด้านบนต้องเป็นมุมอะไรครับ มุม B เนาะ เห็นด้านตรงข้ามมุมนี่ไงก็จะได้ B เล็ก ตามทันนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงแน่นอนว่าเหลืออะไรฮะตัว C เนาะอันนี้ก็จะเป็นมุม C เนาะด้านตรงข้ามมุม C ก็จะใช้เป็น C เล็กนั่นเอง อันนี้เป็นสัญลักษณ์ก่อนนะเรียกว่าทำเป็นมาตรฐานเลยแล้วกันในทางคณิตศาสตร์ โอเคนะครับ ตอนนี้เด็กๆนะครับรู้ด้านและที่อยู่ในรูปมีด้าน ABC เนาะมีมุม ABC นะครับ แต่เวลาเราเรียนเนี่ยทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยครับแน่นอนว่าพูดถึงความสัมพันธ์ ถูกไหมความสัมพันธ์ของด้านทั้ง3ตะกี้พี่บอยขีดไปแล้วด้านหนึ่งสีแดงเนาะพี่บอยขอขีดเพิ่มอีกสีหนึ่งเนาะ งั้นเอาเดี๋ยวเอาสีแดงก่อนนี่ขีดเพิ่มสีแดงสีหนึ่งก่อน สีแดงสองด้านที่พี่บอยขีดเนี่ยมันคือด้าน A กับด้าน B นะครับตัวเนี้ยเขาเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากครับ ด้านประกอบมุมฉาก นี่ ไม่ยาก เราพูดถึงด้านประกอบมุมฉากมันก็คือประกอบแล้วได้มุมฉากนั่นแหละเอาง่ายๆเลย นะครับด้านที่ประกอบแล้วได้มุมฉากก็เรียกด้านประกอบมุมฉากแสดงว่าอีกด้านหนึ่ง นะครับนะที่เป็นด้าน C เนี่ย ที่เป็นด้าน C เนี่ยนะพี่บอยใช้สีส้มแล้วกันเนาะ ด้าน C ตัวนี้ครับ มันอยู่ตรงข้ามมุมฉากใช่ไหม มันอยู่ตรงข้ามกับมุมฉากเพราะฉะนั้นเขาก็เรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากครับ โอเคนะด้านตรงข้ามมุมฉากนะตอนนี้เด็กๆรู้แล้วนะมีด้านประกอบมุมฉาก2ด้านนะครับแล้วก็มีด้านตรงข้ามมุมฉากเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับทฤษฎีบทพีทาโกรัสเขาว่าด้วยอะไรเด็กๆมาดูเร็วนะฮะมาดูนะ ทฤษฎีตัวนี้กล่าวไว้ว่าอะไรนะครับเขาบอกว่า ถ้า เรากำลังสองนะครับของด้านตรงข้ามมุมฉาก ดูดีนะกำลังสองของด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับจะมีค่าเท่ากับ ผลรวมของกำลังสองนะครับของด้านประกอบมุมฉากที่เหลือทั้งสองด้าน ทวนอีกทีนึงเนาะกำลังสองของด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับจะเท่ากับผลรวมนี่พี่บอยย้ำนะว่าต้องเป็นผลรวมนะครับ ของกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากที่เหลือทั้งสองด้านเนาะ เด็กๆอ่านแล้วก็บางคนอาจจะบอกว่าโหอ่านภาษาไทยแล้วผมรู้สึกงงมากเลยเพราะฉะนั้นพี่บอยสรุปไว้แล้วครับนี่ อันนี้คือสูตรนะครับตามหลักพีทาโกรัสเลยจากทฤษฎีข้างบนเนาะ เด็กๆลองดูสูตรเร็วนะครับยากไหม สูตรมันก็คืออะไรครับลองดูก้อนแรกก่อนตะกี้เราพูดถึงด้านประกอบมุมฉากถูกไหมฮะกำลังสองก็มีด้านอะไรมั่งด้าน A กำลังสองแล้วก็ด้าน B กำลังสองถูกไหม ด้านประกอบมุมฉากในรูปนะคือด้าน A กับด้าน B เนาะพี่บอยเอามายกกำลังสองและเอามาบวกกัน จะมีค่าเท่ากับอีกด้านหนึ่งที่เหลือก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองครับ พี่บอยเลยเขียนเป็น A กำลังสองบวก B ยกกำลังสองเท่ากับ C ยกกำลังสองนะครับ และแน่นอนว่าใช้ได้เฉพาะสามเหลี่ยมมุมฉากเท่านั้นเนาะ จริงๆอ่ะ พี่บอยนะไม่อยากให้จำว่าเป็น A กำลังสองบวก B ยกกำลังสองเท่ากับ C กำลังสองเลยเพราะเดี๋ยวเวลาเจอโจทย์จริงๆอ่ะตำแหน่ง A B C อ่ะบางทีไม่ได้ตามรูปที่พี่บอยสมมุติมาให้ งงป่ะ คืออย่างถ้าสมมติว่าพี่บอยว่าสามเหลี่ยมมุมฉากอีกรูปหนึ่งเนี่ย ตัวเนี้ยสมมุติถ้าเกิดโจทย์เขาให้เป็นอย่างนี้ขึ้นมาล่ะ A B C แบบนี้ขึ้นมาล่ะ และเด็กๆไปท่องว่า A กำลังสองบวก B กำลังสองเท่ากับ C กำลังสองบอกเลยว่าอะไรครับเรียบร้อยเลย ใช่ไหม ผิดแน่นอนถูกไหมฮะพี่บอยก็ยังอยากให้จำเหมือนตัวทฤษฎีนะครับที่เขาบอกว่า กำลังสองของด้านตรงข้ามมุมฉากจะเท่ากับผลรวมของกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากที่เหลือทั้งสองด้าน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นรูปนี้เด็กๆต้องได้อะไรครับ A ยกกำลังสอง ถูกไหมบวกกับ C ยกกำลังสองเพราะด้าน A กับด้าน C เป็นด้านประกอบมุมฉาก เนาะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองก็คือเท่ากับ B ยกกำลังสองนั่นเอง ตามทันไหมนี่ไง เห็นไหมพี่ปอยอยากให้จำแบบนี้นะครับ นะ พยายามนะเพราะว่าบางข้อเนี่ยรูปมันไม่ตรงกับที่พี่บอยสมมุติเนาะเด็กๆต้องดูดีๆพยายามจำให้เป็นอะไรครับ ด้านประกอบมุมฉากนะกำลังสองบวกกันนะ จะได้ไม่พลาดนะครับนะแต่ที่พี่บอยทำมาให้ดูเนี่ยนะสมมุติรูปขึ้นมานะครับเพื่อให้เด็กๆมองภาพได้ง่ายขึ้นนะครับ ตามทันนะเดี๋ยวเราจะใช้สูตรเนี้ยเรียนทั้งเรื่องเลย นะครับเรียนทั้งเรื่องเลย พี่บอยบอกอีกนิดนึงก่อนเวลาเจอข้อสอบจริงๆเนี่ยนะครับตัวทฤษฎีบทพีทาโกรัสที่พี่บอยพูดเนี่ยนะ บางที มันก็ใช้สมบัตินะครับเรื่องการดำเนินการเนาะของจำนวนปกติเลยนะครับบางทีเราอาจจะไม่ได้เจอมันเขียนแบบนี้ พี่บอยอาจจะย้ายข้างไปก็ได้เนาะ ใช่ไหมมันก็มีค่าเท่ากันใช่ปะครับ อาจจะเขียนในรูป a กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองลบ b กำลังสองก็ได้ ใช่ปะหรือพี่บอยจะเขียน a กำลังสองนะครับลบ c กำลังสองเนี่ยเท่ากับ ลบกับ b นะครับยกกำลังสองก็ได้ ใช่ป่ะนะครับคือมันก็เรียกว่าพี่บอยก็จะบอกว่ามันมีหลากหลาย นะในการทำนะครับเพราะฉะนั้นเนาะ เดี๋ยวลองดูโจทย์กันอีกทีหนึ่งโอเคนะครับแต่นี้พี่บอยให้พื้นฐานง่ายๆแล้วกันนะครับเป็นด้านประกอบมุมฉากกำลังสองบวกกันเนาะเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองนะ โอเค เสร็จแล้วนะครับพี่บอยเพิ่มเติมนิดนึงคือมันจะชอบมีข้อสอบที่จะถามเพิ่มนะครับตรงนี้ เด็กๆลองดูนะครับ ตะกี้เราบอกแล้ว ที่เราบอกว่า a ยกกำลังสองอะถ้าพี่บอยบวก b ยกกำลังสองอะมันจะเท่ากับ c ยกกำลังสองเสมอใช่ไหม นะครับซึ่งถ้ามันเท่ากันเนี่ยรูปเนี้ยนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแน่นอน โดยดีนะครับเท่ากันเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแน่นอน แต่ถ้าเกิดเด็กๆเช็คแล้ว นะครับลองดูนะถ้าเรามีเช็คนะครับว่า a กำลังสองเนี่ยบวก b ยกกำลังสองมันดันไม่เท่าอ่ะ มันดันไม่เท่ากับ c กำลังสองอ่ะแต่มันดันทำไมครับ มันดันมากกว่า เด็กๆลองดูนะครับถ้าเกิดมากกว่าเนี่ย มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมครับ นี่ นะมากกว่านะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมนะแล้วถ้าเกิด a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับน้อยกว่า c กำลังสอง น้อยกว่าเมื่อไหร่นะครับก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนะครับ ตรงนี้พี่บอยอยากให้ดูไว้นะฮะ โอเคนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีอ่ะพี่บอยเชื่อเลยนะครับว่าข้อสอบที่ถามว่ารูปนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ สามเหลี่ยมมุมแหลมหรือสามเหลี่ยมมุมป้านให้เด็กๆใช้หลักการนี้คิดเลยก็ได้นะครับนะเช็คเครื่องหมาย เท่ากับนะครับเครื่องหมายมากกว่าเครื่องหมายน้อยกว่าแบบนี้ก็ดูได้เลยนะ ตามทันนะครับ โอเค ถัดไปนะครับก่อนจะไปเรื่องถัดไปเนาะพี่บอยจะขอลองทดสอบตัวสูตรตัวนี้ก่อนเนาะในการทำโจทย์นะครับ พี่บอยขอเริ่มง่ายๆเลยเด็กๆเอาตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ พี่บอยก็มีสามเหลี่ยมธรรมดาเนี่ย สามเหลี่ยมมุมฉากตัวนี้เนาะ สมมติว่าพี่บอยให้เป็น A B C ก็ได้ ได้หมดนะครับ ถ้าพี่บอยมีด้านนี้3ยาว3นะ ด้านประกอบมุมฉากอีกด้านยาว4นะครับ และพี่บอยอยากจะหาว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยยาวเท่าไหร่ ก็คือพี่บอยอยากจะหาด้านอะไรครับ หาค่า x ว่าเท่าไหร่นะหรือเด็กๆอาจจะมองว่าหาอะไรฮะ หาด้าน AC ก็ได้ถูกไหมหาด้าน AC ก็ได้เด็กๆก็ใช้หลักการตะกี้เลยถูกไหมเราบอกว่าอะไรครับ ด้านประกอบมุมฉาก กำลังสองในที่นี้ก็คือ4ยกกำลังสองใช่ไหมครับบวก กับ3ยกกำลังสองเนาะเดี๋ยวพี่ปอขอเขียนเรียงจากน้อยไปมากแล้วกัน นี่3กำลังสองนะครับบวก4ยกกำลังสองเนาะด้านประกอบมุมฉากกำลังสองบวกกันเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้านนี้ถูกไหม ก็คือ x ยกกำลังสองนะครับ ตามทันนะฮะอันนี้มันคือ3กำลัง2คือ3คูณ3ใช่ไหมครับก็เป็น9เนาะ4กำลัง2ก็คือ4คูณ4 16เท่ากับ x กำลัง2เสร็จแล้วตรงนี้เด็กๆได้25บวกกันเนาะฝั่งนี้เป็น x กำลัง2นะครับ พอถึงบรรทัดเนี้ยพี่บอยแนะนำคือ มันมองได้หลายๆแบบ นะสมมุติว่าถ้าเด็กๆใช้สมบัติเลขยกกำลัง ที่บรรทัดเนี้ยเด็กๆก็เขียนใหม่เป็นเท่าไหร่ครับ25เกิดจาก5ยกกำลัง2อ่ะ5คูณกัน2ตัว เท่ากับ x กำลัง2และสมบัติเลขยกกำลังก็คืออะไรครับ ตอนเราแก้สมการเลขกำลังถ้าอะไรครับเลขชี้กำลังเท่ากัน เนาะเลขชี้กำลังเท่ากันแล้วเท่ากันด้วย นะมีเครื่องหมายเท่ากับด้วยแสดงว่าฐานต้องเท่ากัน เพราะนั้นเนี่ยพี่บอยสรุปได้เลยว่า x เท่ากับ5ใช่ไหมครับ เลขชี้กำลังเท่ากันเนาะและมีเครื่องหมายเท่ากับนะครับ นะฐานต้องเท่ากันแน่นอนคือ x เท่ากับ5เด็กๆก็จะมองแบบนี้ก็ได้หรือบางคนอาจจะมองอย่างนี้ก็ได้ อยากจะทำไมครับถอดกำลังสองออก นะครับถอดกำลังสองออก เด็กๆก็ทำไมครับ ก็ยกกำลัง นะยกกำลัง1ส่วน2 สองข้างเลยก็ได้แบบนี้ก็ได้นะ แบบนี้ก็ได้ เหมือนบางคนบอกว่า พอยกกำลัง1ส่วน2เนี่ยตรงนี้พี่บอยก็จะได้เป็น เราเขียนตรงนี้นะ25นะครับกำลัง1ส่วน2เนาะ เท่ากับ x กำลัง2ทั้งหมดกำลัง1ส่วน2นะครับ ฝั่งนี้พี่บอยได้ x นะครับฝั่งเนี้ย เลขอะไรก็ตามที่กำลัง1ส่วน2เนี่ยนะครับมันคือ square root เลยนี่คือ square root 25แต่บางคนก็จะท่องว่าเหมือนย้ายถ้าพี่บอยย้าย2ไป ใช่ไหมครับที่ยกกำลังเนี่ยอยากจะกำจัดทิ้งอีกฝั่งต้องใส่ square root บางคนก็จะจำไว้แบบนี้ นะกำจัดนะยก เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็น2เนี่ยออกไปอีกฝั่งต้องใส่ square root แบบนี้ก็ได้แต่จริงที่มามันก็คือเหมือนเราทำไมครับ ยกกำลัง1ส่วน2สองข้าง นะซึ่ง25กำลัง1ส่วน2ได้ root 25เนาะ แล้ว root 25เนี่ยมันคือเท่าไหร่ครับ5คูณ5ใช่ไหม5คูณ5แล้วเวลาเราถอด square root เนี่ยนะครับซ้ำกัน2ตัวนะจะถอดออกมาได้ตัวหนึ่ง ใช่ไหมครับเพราะเราเรียนเป็นแบบอะไรฮะ ถ้าเราเขียนเราบอกว่า square root a คูณ a เนาะ จะได้ a นะครับ a คูณ a ต้องได้ a เนาะ อันนี้นะฮะ ตอนเราเรียนเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย เพราะฉะนั้นอันนี้5กับ5เนาะพี่บอยก็ถอดออกมาได้5ตัวหนึ่งนะ ก็ได้ x เท่ากับ5นะครับ แต่ตรงนี้พี่บอยแนะนำนิดนึงนะ พูดไปภาพรวมนะครับอันนี้มันเป็น square root 2ใช่ไหมครับเวลาเราค่าที่อยู่ใน square root เนี่ยห้ามติดลบนะ ครับห้ามติดลบนะตรงเนี้ย a ที่อยู่ในเนี้ยถอดออกมาห้ามติดลบนะไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะ ห้ามติดลบนะครับ เราไม่มีนะถอด square root 2แล้วได้ติดลบนะครับ ให้ระวัง โอเคนะเนี่ยเห็นป่ะมันก็ได้คำตอบเท่ากัน ได้ x เท่ากับ5เนาะ เสร็จแล้วตรงนี้พี่บอยบอกเลยว่าพอเด็กๆได้คำตอบเสร็จเนี่ย ตัวเนี้ยเขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นเลขชุดมาตรฐานนะ เป็นเลขชุดมาตรฐานที่จะทำไมครับ เราสร้างสามเหลี่ยมแล้วมันจะได้สามเหลี่ยมมุมฉากแน่ๆ เลขชุดมาตรฐานในที่นี้ก็คือกลุ่มอะไรครับนี่ไงถ้าด้านหนึ่งเป็น3อีกด้านหนึ่งเป็น4ส่วนใหญ่ก็จะตอบ5กันเลย นี่เขาเรียกว่าเป็นเลขที่ออกข้อสอบบ่อยมาก3 4 5เนี่ย เด็กๆส่วนใหญ่จะจำได้แล้วถ้าบอกว่า3 4เป็นด้านประกอบมุมฉากด้าน ตรงข้ามมุมฉากก็คือตอบ5เลย ใช่ไหม3 4 5เนี่ยท่องกันเยอะมาก ซึ่งจริงๆอ่ะมันจะมีกลุ่มที่เป็นเลขพวกนี้อีกเยอะเลย นะครับที่ออกข้อสอบบ่อยๆแล้วสามารถท่องเก็บไว้ใช้ได้นะครับ นะเจอบ่อยมากนะครับแล้วเก็บไว้ใช้ได้ ไม่ใช่แค่3 4 5เนาะมีอีกเพียบเลยนะครับ นะ อ่ะ พี่บอยให้ดู อีกชุดหนึ่งแล้วกันเนาะ อีกชุดหนึ่งที่ออกแบบออกบ่อยๆเลยออกแบบถี่มากเลยตัวเนี้ย เด็กๆน่าจะพอเดาออกนะ ถ้าตรงนี้พี่บอยให้เป็น5นะครับ อันนี้นะครับ12เนาะแล้วพี่บอยถามเนี่ยด้าน y เท่าไหร่ y เท่าไหร่ เด็กๆก็ตั้งเหมือนเดิมอ่ะ ใช่ไหมครับก็ด้านประกอบมุมฉากนะครับกำลังสองนี่ไง5กำลังสองนะแล้วพี่บอยก็ไปบวกเท่าไหร่ครับ12กำลังสองเนี่ยเป็นเท่าไหร่เท่ากับ y กำลังสองเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็น25ใช่ไหมครับ5คูณกัน2ตัวเนาะ แล้วก็12คูณ12ก็เป็น144เท่ากับ y กำลังสองนะครับ25บวก144ได้169เนาะ ซึ่ง169เนี่ยนะครับมันคือ13กำลัง2นั่นเอง อันนี้ก็เลขชี้กำลังเท่ากันแล้วเนาะนะครับมีเครื่องหมายเท่ากันด้วยเนาะเพราะฉะนั้นฐานเท่ากันแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เด็กๆก็จะได้เป็นอะไรครับ y เท่ากับ13ซึ่งเวลาตอบพี่บอยลืมพูดเลย อันนี้เวลาเราตอบถ้าไม่มี หน่วยความยาวมาให้นะครับเราก็ตอบ5หน่วยเลย x เท่ากับ5หน่วย เนาะ y เท่ากับข้อนี้ y เท่ากับ13หน่วยนั่นเอง โอเคนะครับ เนี่ยได้13ซึ่งตัวนี้ออกบ่อยเนี่ยเด็กๆก็จะ จำได้เป็นกลุ่มพวกนี้นี่ไง5 12 13ครับ เนี่ยตัวนี้ออกบ่อย5 12 13ตามทันนะครับโอเคนะเด็กๆ เห็นนะไม่ยากนะไม่ยาก ตรงนี้พี่บอยให้ ข้อมูลเพิ่มอีกนิดนึงตะกี้เราพี่บอยบอกแล้วว่ากลุ่มที่ออกบ่อยๆคือ3 4 5แล้วก็พวก5 12 13เนาะแต่เวลาเด็กๆไปทำข้อสอบจริงๆอ่ะ เวลาเราเจอ3 4 5ตะเกีย อันนี้เป็นด้านนะครับที่ทำให้เกิดสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะ นะแต่3กับ4ต้องเป็นอะไรครับด้านประกอบมุมฉากนะ คู่นี้ต้องเป็นด้านนะครับ ประกอบมุมฉากนะ ส่วน5เนี่ยนะครับด้านตรงข้ามมุมฉาก โอเค เสร็จแล้วเนี่ยพี่บอยจะบอกงี้ครับ คือในเมื่อโจทย์เนี่ยมันจะ เขาเรียกว่า เขาทราบอยู่แล้วว่าเด็กๆมักจะจำได้ใช่ไหม3 4 5เป็นด้านประกอบมุมฉาก และก็ด้านตรงข้ามมุมฉากที่ทำให้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากจากทฤษฎีพีทาโกรัสเนาะ ข้อสอบมันก็ไม่ออก3 4 5ไง แต่เขาใช้หลักการอะไรครับเปลี่ยนใหม่ สมมติเขาถามว่าเป็น6 8 10ล่ะ เด็กๆลองคิดตามนะพี่บอยลองเปลี่ยนเป็น6 8 10คิดว่าตัวนี้นะครับจะสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้ไหม นะครับหรือมีความสัมพันธ์ตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้ไหม ครับบอกเลยว่าทำไมฮะ ได้เหมือนกัน ถ้าเด็กๆลองดูสิ ก้อนเนี้ยเนี่ยพี่บอยเอา6กำลัง2บวก8กำลัง2อ่ะ มีค่าเท่ากับ10กำลัง2นะ ก็เท่ากันใช่ป่ะวันนี้636บวก64ซึ่งก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ100แน่นอน แสดงว่าถูกต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งหลักการมันคืออะไรครับเด็กๆเขาก็เหมือนทำไมครับ คูณ2ทั้งชุดอ่ะ เนี่ยจากเดิมเนี่ย3พี่บอยเขียนเป็น6 8 10ก็เหมือนพี่บอยเอา3คูณ2ได้6 4คูณ2ได้8แล้วก็5คูณ2ได้10อ่ะ แบบนี้ครับ แสดงว่าจริงๆแล้วทำไมฮะ โอ้โหด้านที่สร้างสามเหลี่ยมมุมฉากมันทำไม มีเยอะมาก ถูกป่ะ มีเยอะมาก อันนี้พี่บอยลองเทสแค่คูณ2นะเด็กๆถ้าเกิดพี่บอยคูณ3ล่ะมันสร้างได้ไหมก็ได้เหมือนกันใช่ป่ะ ถ้าเกิดพี่บอยเอานะครับ3คูณ3ก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็น9 4คูณ3ก็เป็น12 5คูณ3ก็เป็น15แสดงว่าเลขอะไรครับ9 12 15ก็ทำไมเหมือนกันก็สร้างสามเหลี่ยมมุมฉากได้เหมือนกันตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนาะ เห็นไหมครับมันมีเยอะมาก เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่บอยแนะนำอย่างนี้นะ ให้เด็กๆจำฐานมันไว้ ฐานที่พี่บอยพูดเนี่ยก็คือ3 4 5ถ้าเด็กๆอยากจะสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากอีกเป็นร้อยๆรูปอย่างเงี้ย นะเด็กๆก็ใช้หลักการคูณเพิ่มเข้าไปก็ได้เช่น เนี่ยคูณ2ที่พี่บอยทำแล้วได้6 8 10คูณ3ให้ได้9 12 15แบบนี้ก็ได้นะครับ นะและไม่เกี่ยวกับแค่คูณนะครับ หารก็ได้ นะหารก็ได้แต่ต้องหารให้มันเป็นสัดส่วนเดียวกันเหมือนตอนทำคูณนะครับก็สามารถสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากได้เหมือนกันเนาะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นตัว3 4 5เนี่ยพี่บอยพูดง่ายๆละมันคืออัตราส่วนที่ต่ำที่สุดอะ ชุดเนี้ย สำหรับแบบเขาเรียกว่าถ้าเทียบกันนะ หมายถึงว่าพี่บอยเทียบ3ชุดนะ เทียบ3ชุดนี้ก็คือชุดที่1ชุดที่2แล้วก็เนี่ยชุดที่3อ่ะที่เขาเรียกว่าเป็นค่ามาตรฐานแล้วกันนะ ตัวนี้เป็นมาตรฐานแล้วกันนะครับ นะก็คือต่ำสุดเท่าที่จะต่ำได้ที่เป็นเลขหลักเดียวแล้วกัน ซึ่งจริงๆมันมีต่ำกว่านี้ได้ไหม มีต่ำกว่านี้ก็ได้ นะครับ ต่ำกว่านี้ก็ได้ แต่มันจะทำไมครับ ถ้าพี่บอยหายไปมันจะเป็นทศนิยมแหละ เนาะนะครับ อันนี้พี่บอยพูดแล้วว่ามาตรฐานแล้วกันนะ เป็นกลุ่มจำนวนเต็มนะครับ ที่ต่ำที่สุดแล้วกันเนาะ เนี่ย3 4 5 ซึ่งเด็กๆก็ไป ทำเพิ่มเอาได้เองเลยอีกเพียบนะฮะ ตามทันนะเด็กๆ ใน part ที่1นะครับวันนี้พี่บอยสอนอะไรครับ เรื่อง ทฤษฎีบทพีทาโกรัสคืออะไรเนาะแล้วเราก็ได้เรียนทฤษฎีตัวนี้นะครับ พร้อมกับการทำโจทย์นะครับ เดี๋ยวใน part ถัดไปนะครับ เดี๋ยวพี่บอยจะมาทบทวนเรื่องรูปสามเหลี่ยมกันนะครับ ซึ่งรูปสามเหลี่ยมเนี่ย มันจะใช้ทำข้อสอบพีทาโกรัสด้วยเนาะแน่นอนนะครับพีทาโกรัสมันเกี่ยวกับเรื่องสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยเราก็ควรจะรู้ทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องรูปสามเหลี่ยมเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาเจอโจทย์จะได้ทำได้เนาะ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมติดตามนะครับช่องพี่บอยนะครับ Boythemath นะ และเดี๋ยวเราเจอกันใน part ที่2นะครับ วันนี้พี่บอยไปก่อนนะเด็กๆ สวัสดีครับ